สวัสดีเพื่อนๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่างโอนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับซิงเกอร์32 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าไม่มีภาพนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไฟติดนะครับ ไฟติดแล้วก็ ดับนะครับ เดี๋ยวภาพไม่ขึ้นนะครับ ปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวกดเปิดนิดนึงนะครับกดเปิดดูก่อนนะครับ ติดหรือเปล่าครับ ไฟขึ้นนะครับ เวลากดเปิดไฟน่าจะดับนะครับแต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลอดภาพขาดหรือไม่นะครับ ถ้าหลอดภาพขาดน่าจะขึ้นจอลางๆนะครับ เราวิธีการเช็คก็คือให้เรา หันจอสะท้อนกับแสงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาพขึ้น ลางๆก็แสดงว่าหลอดภาพขาดนะครับ อันนี้สังเกตดูแล้วไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คดูก่อนนะครับว่ามันเสียที่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเครื่องดูนะครับ ส่วนรุ่นก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา ลอง รื้อดูก่อนนะครับ ว่าเป็นที่จุดไหนนะครับ โอเค ครับออกมาแล้วนะครับ มันเป็นบอร์ด เดียวเลยนะครับบอร์ดเดียวรวม ทั้งบอร์ดและก็ supply ครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า เช็คตรงไฟนะครับ เช็คตรงไฟเลี้ยงไส้หลอดนะครับ ว่ามันมีไฟมาเลี้ยงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราวัดดูก่อนว่าตอนที่เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ว่าไฟเลี้ยงมันมีหรือไม่นะครับ เราเสียบปลั๊กดูก่อน ถ้าเปิดแล้วมีไฟเลี้ยงไปที่หลอดภาพแล้วหลอดภาพไม่ออกก็แสดงว่าหลอดขาดแค่นั้นนะครับ แล้วก็จิ้มตรงสายนี่นะครับ ส่วนมากถ้าเป็น LED นะครับ ก็จะมีเส้นเดียว2เส้นครับ สายที่ไปเลี้ยงจอนะครับ ถ้าบางยี่ห้อไม่แยกก็มีแค่เส้นเดียวไปเลี้ยงไส้หลอดเลยนะครับ ไปเลี้ยงหลอดภาพเลยนะครับ ก็จะง่ายนะครับ ถ้ามีหลายเส้นก็ไม่เป็นไรแล้วครับ แล้วเราเสียบปลั๊กดูปุ๊บ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟติดแล้ว มีไฟเลี้ยงนะครับ30ประมาณ30โวลต์นะครับ ไฟมันกระเพื่อมด้วยนะครับ กระเพื่อมด้วย น่าจะจุดไส้ มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับ มันน่าจะเป็นการบังคับให้หลอดติดนะครับ แต่ว่าหลอดไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็น่าจะสงสัยได้ว่า ถ้า หลอดภาพไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่า หลอดขาดนั่นเองนะครับ หลอดขาดนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไฟไปเลี้ยงแต่หลอดไม่ทำงานนะครับ มันน่าจะกระเพื่อมอยู่ เพราะว่า ไม่มีโหลดนะครับ ถ้าใส่โหลดเข้าไปก็น่าจะนิ่งนะครับ อันนี้ไม่มีโหลดมันก็เลยกระเพื่อมนะครับ เอาเป็นว่าเราไปซ่อมใส่หลอดภาพนะครับ ซ่อมหลอดภาพพูดผิดเนาะ โอเคครับ แล้วก็ไปถึงขั้นตอนการแกะ นะครับ แกะหลอดนะครับ ในการถอดนะครับ ในการถอด ระวังที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ตรงแผง ภาพนะครับ มันจะขาดพวกตรงสายแพรนี่ครับบอบบางนะครับ อย่างที่บาร์อย่างนี้นะครับ ก็บอบบางนะครับ <coughs> ขออนุญาตนั่งนะ ปึ๊บมาปึ๊บ ลำโพงไงเนี่ย เราแกะได้ไหมนะ ต้องระวังนะครับตัวนี้นะครับ เป็นจุดที่บอบบางนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ให้แกะออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับ อันตัวนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันติดกับจอนะครับ ถ้าเกิดว่าสายแพรมันขาดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้คือจุดที่ต้องระวังที่สุดนะครับ ในทีวีนะครับ รองจากจอภาพลงมานะครับ ตะข่ายน็อตมันก็หลุดออกมา อย่างนี้ เอา การถอดต้องระมัดระวังนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับจุดถอดจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราถอดจอนะครับเพื่อจะซ่อมหลอดภาพนะครับ บางรุ่นก็ง่ายบางรุ่นก็ยากนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องศึกษานะครับศึกษาหลายๆเครื่องหลายๆรุ่นนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องแงะไม่ต้องงัดมันแรงนะครับ ต้องเบาๆนะครับเบาๆ ทีนี้เราก็พลิกนะครับ พลิกก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันหลุดแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ ที่เราจะแกะหน้าจอนะครับ ต้องหาที่วางก่อนนะครับ ต้องเบาๆนะครับเบาๆหลุดออกมาแล้วนะครับหาที่วางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะถอดออกมานะครับ อันนี้แค่จอ32นิ้วนี่ก็หาที่วางไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น50นิ้วนะครับ40กว่านิ้วขึ้นไปนะครับก็ จะยากเวลาเราถอดนะครับ นี่ก็วาง นี่ก็จะเจอนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้ว นี่น่าจะ แล้วก็แก้ตามอาการไปนะครับ แก้ตามอาการไปไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนทั้งแผงก็ทำลักษณะเหมือนเขาทำก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟที่คูณ1นะครับแล้วก็วัดนะครับ เดี๋ยววัดดูก่อนว่ามีไฟมาไหมนะครับ อันนี้น่าจะขาดหรือเปล่า <coughs> เดี๋ยวเราแกะดูก่อนนะครับ ขออนุญาตปัจจีออกก่อนนะครับ ปัจจีออกก่อนแล้วค่อยมาเช็คกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ร้อน แกะยากสักหน่อยนะ ระวังขาดด้วยนะ เรียบร้อยเลย ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มือหนักไปหน่อย อันนี้ก็ แน่น ไปแล้ว โอ้ ไม่เหลือนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มันขาดนิดหน่อยนะฮะ นี่แหละครับงานซ่อมก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ ต้องแกะดูนะครับวัดนะครับทีละหลอดไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งแผงได้ก็โอเคแต่วันนี้ผมน่าจะไม่มีนะครับ ไม่มี แต่ผมก็จะทำเปลี่ยนแค่บางตัวที่เสียนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแกะวัดนะครับ แกะวัดทุกตัวนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งแผงได้ก็ดีมากนะครับ ก็ไม่แน่ผมอาจจะ มาเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ my god นี่ผมก็จะสอนให้เพื่อนๆนะครับ วิธีการวัดนะครับ วัดหลอดนะครับ วัดหลอดว่ายังไงนะครับ ตั้งคูณ1ที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์เข็มใช้มิเตอร์เข็มเท่านั้นนะครับ ในการวัดนะครับ แล้วก็มันจะมีขั้วนะครับ จะมีขั้วอยู่ตรงสองข้างของมันนะครับ บางยี่ห้อจะมีด้านข้างอย่างนี้นะครับ บางยี่ห้อก็จะอยู่ด้านข้างแนวตรงนะครับ เราก็วัดนะครับ ถ้าไฟขึ้นก็แสดงว่าดีนะครับ นี่นะครับ ไฟจะติดเล็กๆนะครับ ติดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นประมาณสัก กี่โอห์มละ60-70 โอห์มนะครับ60-70 โอห์มนะครับ มิเตอร์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ20 30 50ประมาณ60-70 โอห์มนะครับ มิเตอร์ไม่ค่อยดีนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็วัดนะครับ อ้าวขาดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเปลี่ยนนะครับ ตัวไหนที่ไฟไม่ขึ้นหรือว่ามันช็อตนะครับ ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเลย ตัวนี้ผมน่าจะ ซื้อเป็นแผงมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้มิเตอร์ขึ้นนะครับ มิเตอร์ขึ้น แต่ไฟไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติด ก็แสดงว่ามีปัญหาเหมือนกันนะครับ น่าจะมีปัญหาเยอะอยู่นะครับ อันนี้ติดนะครับ ติดเล็กๆเบาๆนะครับ ติดเบาๆตัวนี้นะครับ ติดเบามากนะครับ นี่ก็ติดนะครับตัวนี้ ติดเบาๆนะครับ พอสังเกตได้นะครับ ถ้าหลอดไหนไม่ติดก็แสดงว่ามัน ไม่ขาดก็ช็อตนะครับ ไม่ขาดก็ช็อต อันนี้นะครับ ถ้าหลอดที่ดีนะครับ มันต้องติดแรงพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องติดแรงพอสมควรนะครับ เราวัดหลอดที่มันติดแรงๆ แล้วก็ไปเทียบกับหลอดที่มันไม่ติดแล้วว่าติดน้อยๆนะครับ อันนี้ติดแรงพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ายังเหลืออยู่ประมาณสัก 80% นะครับ ตัวนี้ ถ้าหลอดที่ติดเบาๆนะครับ หลอดที่ติดเบาๆนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ติดนิดเดียวเองนะครับ มีแสงออกมานิดเดียวเองก็แสดงว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้ไปแล้ว อย่างนี้นะครับ แสงออกเยอะนะครับ ประมาณ 80% นะครับ อันนี้ก็ออกเยอะๆพอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือการเช็คหลอดนะครับ เพื่อนๆถามว่าเช็คยังไงนะครับ นี่แหละครับ ตั้งคูณ1นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1แล้วก็วัดนะครับ ถ้าเราวัดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็สลับนะครับ ถ้าสลับปุ๊บมันจะไม่ขึ้นไฟนะครับ แล้วก็สลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันตรงขามันนะครับ ขาไฟมันนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟ DC นะครับ มันก็จะติดนะครับ ถ้าหลอดไหนไม่ติดก็แสดงว่าเสียนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คนะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนทั้งหมดทุกแผงเลยนะครับ เพราะว่ามัน น่าจะมีปัญหามากแล้วนะครับ รอบ ที่ผ่านมาช่างทำมาก็เปลี่ยนแค่2หลอดนะครับ เปลี่ยนแค่2หลอด ก็ยังขาดอีกนะครับ ก็แสดงว่า ตอนนี้มันน่าจะเสื่อมสภาพมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนทั้งหมดมันน่าจะมีปัญหากลับมานะครับ เอาเป็นว่าผมจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ทั้งแผงเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คหลอดนะครับ เช็คไฟถ้าไฟมาเลี้ยงมา หลอดไม่ติดก็แสดงว่าหลอดขาดแค่นั้นครับ ง่ายๆนะครับ โอเค นะครับ วันนี้ช่างโอมาให้ความรู้ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับช่างโอนะครับ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ